คุณต้องคิดใหม่นะตอนจุดรอยตำหนิอะไรพวกนี้อันนี้น่าจะลงหลุมมาสเกิร์ตรอบคันเลยเจ้าของเดิมแต่งสวยนะดูสเกิร์ตชุดหลังแก๊ปหลังมอนซ่าช็อปอากานะอะไรพวกนี้เลขไมล์นะ 5,000 กว่าเองฟรีดาวน์นะครับคันนี้ฟรีดาวน์สวัสดีครับผมสวัสดีทุกๆคนนะครับผมป๋อ PK มาแล้วฮะวันนี้ต้องบอกออกตัวก่อนเลยว่าใครที่แบบว่า ชอบในเรื่องของรถกระบะ4ประตูแล้วก็แบบมองข้ามแบรนด์มิตซูไททันไปนะคุณต้องคิดใหม่นะตอนนี้ gen นี้โฉมนี้มาบอกว่าสวยแล้วนะฮะหน้าคมๆเลยนะอันนี้ผมไม่รู้นะแบบเพราะว่าเวลาเราขายรถอะลูกค้าชอบถามมี Isuzu All New ไหมคะ Highlander ไหมครับอะไรเงี้ยแบบไททันค่อนข้างจะมีถามถึงน้อยนะฮะแต่ว่า คันเนี้ยมันอาจจะเปลี่ยนความคิดของเพื่อนๆหลายๆคนไปเลยนะครับยังไงเดี๋ยว ข้างหลังแล้วแต่งมารอบคันเลยสวยมากๆนะฮะคันนี้ฟรีดาวน์พร้อมชุดของแต่งรอบคันแบบนี้เอาไปให้เลยนะให้ไปหมดนี่เลยไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะ เป็นเครื่องเดิมนะทุกคนคันนี้เป็นเครื่องเดิม เดี๋ยวพาไปดู MITSUBISHI TRITON นะฮะ 2022 ที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้ฮะ เป็นไงทุกคนนี้รอบคันนะ อันนี้คือได้มาปุ๊บนะฮะผมก็ ล้างเลยนะครับแล้วก็เอามาถ่ายนะปกติผมชอบแบบว่าไม่ล้างแล้วมาถ่ายโชว์ลูกค้าบอกว่าพี่โหฝุ่นมันเยอะมองไม่ค่อยชัดอันนี้ล้างให้แล้วล้างก่อนนะฮะแล้วก็ถ่ายแต่ว่า เขาเรียกอะไรอ่ะยังไม่ได้เก็บงานบางส่วนที่มันแบบว่า อย่างเช่น จุดรอยตำหนิอะไรพวกนี้ที่เจ้าของเก่าโดนมาอะไรเงี้ยครับคือเวลาเรารับรถมาเราต้อง ดูนะครับคันนี้มีฮะแต่ว่ามีแค่จุดเดียวนั่นคือล้อแม็ก นะครับอาจจะเอาเป็นว่าเดี๋ยวดูรอบคันก่อนแล้วกันเอามาที่ชุดหน้าเลยครับผมโหทุกคนดู นะฝากระโปรงนะฮะมีโลโก้เป็นตัวฟอนต์นะครับผมมิตซูไททันแล้วก็ ลายคาร์บอนนี้นะผมดูจากสายตาเนี่ยมันน่าจะเป็นสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์นะแล้วก็กระจังหน้าดำแดงนะครับผม โอ้โหสวยนะฮะตาไฟนะฮะตรงนี้เป็น <coughs> ตาไฟโปรเจคเตอร์แล้วแบบ ลายเส้นลวดลายเขาสวยครับทุกคนคันนี้สวยมากๆไฟตัดหมอกนะฮะ แม็กนะฮะที่ติดรถคันนี้มา อ๋อก่อนจะไปแม็กทุกคนเห็นสเกิร์ตรอบคันไหม เดี๋ยวคอยดูไปเรื่อยๆนะสเกิร์ตรอบคันอย่างสวยแม็กที่ให้มาเป็น T9 นะครับผม เนี่ยตามนี้เลยแต่ว่าคันนี้มีตำหนิอยู่ที่แม็กล้อหน้านะฮะคันนี้เห็นไหม มันจะเป็นอย่างเงี้ย อ่ะดุ้งนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะฮะสำหรับคันนี้ ใครมาซื้อคันนี้ไปไม่ต้องกังวลเลยนะว่ามันจะได้แบบนี้ไปนะฮะยางเส้นนี้ก็ต้องเปลี่ยนเห็นไหมทุกคน อันนี้น่าจะลงหลุมมาแล้วก็แบบกินเข้าไปด้วยกันด้วยความที่แบบว่าเขาเป็นรถ ยางไซส์เตี้ยแก้มเตี้ยเนาะ มันก็จะเขาเรียกอะไรอะดุ้งง่ายหน่อย นะฮะ นี่แม็ก เอาว่าเดี๋ยวแม็กตรงนี้เปลี่ยนให้นะครับทั้งแม็กทั้งยางเลย อาจจะเปลี่ยนสีเส้นเลยเดี๋ยวดูก่อนนะครับผม เพราะว่ายางปีค่อนข้างใหม่นะครับ เดี๋ยวดูให้อีกทีนะสี่ประตูสีขาวนะฮะคันนี้เป็นธีมแบบว่าขาวดำนะฮะมันจะมีลายเส้นแดงคาดๆมาหน่อยทุกคนนะกระจกนะมองหลังมองข้างมีไฟเลี้ยวให้นะครับเป็นสีดำเป็นโนแบ็ก คือสีพวกนี้มันจะสวยแต่ว่าค่อนข้างจะเป็นรอยง่ายเพราะฉะนั้นใครที่ใช้รถประเภทนี้นะส่วนใหญ่จะเอาไป wrap นะครับ wrap เงา wrap สี wrap พลาสติกอะเหมือนติดฟิล์มมือถือฮะ body รอบคันสเกิร์ตรอบคัน นะครับสเกิร์ตรอบคันเลยโห ลายเส้นสวยจริงคันนี้ทุกคน ดูมันมีมิติความเป็นสเกิร์ตสเกิร์ตก็มีมิติมากแบบปกติสเกิร์ตจะตรงๆใช่ไหมอันนี้ออกแนวแบบว่ามีลายเส้นโค้งออกมานะฮะไว้หุ้มกับล้อหลังหน่อย นะครับ นี่ <coughs> ล้อหลัง เจ้าของเดิมแต่งสวยนะ แต่งมาสวยเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบคันนะ นี่โห สุดยอดนะครับดูสเกิร์ตชุดหลังนี่ให้ดูเต็มๆเลย คือมองมุมไหนมันก็สวยอ่ะ ไม่สวยดิภาษาผู้ชายก็เรียกแม่งโคตรเท่เลยนะครับ ฝาโปรงหลังนี่ก็จะเป็นสติกเกอร์เหมือนกันนะ เป็นสติกเกอร์เหมือนกันนะครับ แล้วก็ นี่ครับมีท่อให้แล้วนะคันนี้เสียงท่อเพราะมากนะครับ มี liner ให้นะทุกคน จากศูนย์บริการเลยเห็นไหมว่าผมเอาป้ายรอถ่ายรูปวางไว้ตรงนี้แล้วนะคันนี้รอถ่ายรูปอยู่นะครับแต่ว่าต้องเอาแม็กไปทำก่อนนะ อาจจะต้องเปลี่ยนแม็กไม่แน่ใจในส่วนของตรงนี้ก็จะมีแก๊ปหลังครับ แก๊ปหลังแต่งน่าจะของแท้จากแบรนด์เขาเลยเพราะว่าผมไม่เคยเห็นปกติเราจะเห็นอิลสุนะครับจะใส่แก๊ปหลังมอนซ่าช็อปอากันนะอะไรพวกนี้ อันนี้ไม่มีแบรนด์น่าจะเป็นจากของตัวโรงงานเขาเลยนะครับ อ่ะให้ดูฝั่งนี้บ้าง ให้ดูฝั่งนี้บ้างนะครับย้อนแสงหน่อยนะขออภัยด้วยครับผม แม็กโคตรสวย นะครับมีข้อเพื่อความสวยงามมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับตรงนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้ นี่ก็เป็นรอบคันนะครับทุกคนเดี๋ยว ต่อจากนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารนะครับ ชุดคอนโซลนะครับ ตอนนี้คือสีรอบคันไม่มีโดนนะเราดูไปพร้อมกันอยู่แล้วนะครับผมก็ดูไปเรื่อยๆถือกล้องไปก็ดูไปเรื่อยๆว่ามีสีโดนมาไหมตรงนี้สีไม่มีโดนนะครับไม่มีแม้แต่มาที่เรียกรอยไม้หินก็ไม่มีสภาพสีเนี่ยผมให้ 99% เลยเพราะว่าผ่านการใช้งานมาแล้วแต่ที่เห็นกันพร้อมกันเมื่อสักครู่นี่คือชุดแม็กนะครับแม็กมันดุ้งมาแล้วก็ยางมีโดนแบบว่า โดนแม็กกินเข้าไปนะฮะอันนี้ต้องเปลี่ยนเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับหรือ ยังไงดีเปลี่ยนลายไปเลยไหมอันนี้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่ผมยังไม่รู้ผมต้องทำอะไรบ้างนะแต่ที่แน่ๆคือล้อกับยางต้องเปลี่ยน แต่อยู่ที่ว่าต้องจะเปลี่ยนลายหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับไปดูข้างในกันเบาะด้านในโอ้โหถุงยังไม่แกะเลยทุกคนเห็นไหมอันนี้ใหม่จริง ตอนที่ถ่ายอยู่เนี่ยปี 2023 นะรถคันนี้จดปี 2022 มันรถปีเดียวครับทุกคนไว้ใจได้เลขไมล์นะ 5,000 กว่าเองเนี่ยทุกคนเห็นเลขไมล์ไหม ทุกคนเห็นเลขไมล์ตรงนี้ไหมฮะ 5,000 กว่าเอง นี่วิทยุเดิมนะฮะ แอร์ manual นะครับแล้วก็คันนี้เป็นเกียร์ 5 speed นะฮะแล้วก็ถ้าเอาเกียร์หลังมารวมด้วยก็จะเป็น 6 นะครับโหถุงทุกอย่างยังอยู่ฮะย้อนแสงหรือเปล่าเนี่ยย้อนแสงไม่น่า ถุงยังอยู่ฮะรถคันนี้ใหม่ครับผม คือแค่ล้างมาก็ใหม่แล้วนะครับห้องเครื่องนะครับห้องเครื่องเดิม เนี่ยสภาพแบบนี้คุณเอาไปใช้ยาวๆนะครับผม ฟรีดาวน์นะครับคันนี้ฟรีดาวน์นะฮะออกได้ทุกอาชีพ อยากได้4ประตูถ้าถามว่าเงินเดือนแค่ 9,000 ออกได้ไหม ลองทักเข้ามาฮะเงินเดือน 9,000 ผมว่าออกได้ชัวร์ๆนะแต่อาจจะต้องมีกู้ร่วมนิดนึงถ้าฐานเงินเดือนมากกว่านี้ก็คือออกคนเดียวได้แหละแต่อันนี้พูดถึง เงินเดือนประมาณ 9,000 อยากได้4ประตูนะครับส่วนรายละเอียดลึกๆว่าเงินเดือน 9,000 อยากได้4ประตูต้องทำอะไรบ้างต้องใช้อะไรบ้างคุณทักเข้ามานะเดี๋ยวผมจัดการให้ขอบคุณครับ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกๆคนนะครับผมป๋อ PK มาแล้วฮะวันนี้ต้องบอกออกตัวก่อนเลยว่าใครที่แบบว่า ชอบในเรื่องของรถกระบะ4ประตูแล้วก็แบบมองข้ามแบรนด์ Mitsu Triton ไปนะคุณต้องคิดใหม่นะตอนนี้ gen นี้โฉมนี้มาบอกว่าสวยแล้วนะฮะหน้าคมๆเลยนะอันนี้ผมไม่รู้นะแบบเพราะว่าเวลาเราขายรถอะลูกค้าชอบถามมี Isuzu All New ไหมคะ Highlander ไหมครับอะไรเงี้ยแบบไททันค่อนข้างจะมีถามถึงน้อยนะฮะแต่ว่า คันนี้มันอาจจะเปลี่ยนความคิดของเพื่อนๆหลายๆคนไปเลยนะครับยังไงเดี๋ยว ข้างหลังแล้วแต่งมารอบคันเลยสวยมากๆนะฮะคันนี้ฟรีดาวน์พร้อมชุดของแต่งรอบคันแบบนี้เอาไปให้เลยนะให้ไปหมดนี่เลยไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะ เป็นเครื่องเดิมนะทุกคนคันนี้เป็นเครื่องเดิม เดี๋ยวพาไปดู MITSUBISHI TRITON นะฮะ 2022 ที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้ฮะ เป็นไงทุกคนนี้รอบคันนะ อันนี้คือได้มาปุ๊บนะฮะ ผมก็ ล้างเลยนะครับ แล้วก็เอามาถ่ายนะปกติผมชอบแบบว่าไม่ล้างแล้วมาถ่ายโชว์ลูกค้าบอกว่าพี่โหฝุ่นมันเยอะมองไม่ค่อยชัด อันนี้ล้างให้แล้วล้างก่อนนะฮะ แล้วก็ถ่าย แต่ว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ ยังไม่ได้เก็บงานบางส่วนที่มันแบบว่า อย่างเช่น จุดรอยตำหนิอะไรพวกนี้ที่เจ้าของเก่าโดนมาอะไรเงี้ยครับ คือเวลาเรารับรถมาเราต้อง ดูนะครับ คันนี้มีฮะแต่ว่ามีแค่จุดเดียวนั่นคือล้อแม็ก นะครับอาจจะเอาเป็นว่าเดี๋ยวดูรอบคันก่อนแล้วกันเอามาที่ชุดหน้าเลยครับผมโหทุกคนดู นะฝากระโปรงนะฮะมีโลโก้เป็นตัวฟอนต์นะครับผมมิตซูไททันแล้วก็ ลายคาร์บอนนี้นะผมดูจากสายตาเนี่ยมันน่าจะเป็นสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์นะแล้วก็กระจังหน้าดำแดงนะครับผม โอ้โหสวยนะฮะตาไฟนะฮะตรงนี้เป็น <coughs> ตาไฟโปรเจคเตอร์แล้วแบบ ลายเส้นลวดลายเขาสวยครับทุกคนคันนี้สวยมากๆไฟตัดหมอกนะฮะ แม็กนะฮะที่ติดรถคันนี้มา อ๋อก่อนจะไปแม็กทุกคนเห็นสเกิร์ตรอบคันไหม เดี๋ยวคอยดูไปเรื่อยๆนะสเกิร์ตรอบคันอย่างสวยแม็กที่ให้มาเป็น T9 นะครับผม เนี่ยตามนี้เลยแต่ว่าคันนี้มีตำหนิอยู่ที่แม็กล้อหน้านะฮะคันนี้เห็นไหม มันจะเป็นอย่างเงี้ย อ่ะดุ้งนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะฮะสำหรับคันนี้ ใครมาซื้อคันนี้ไปไม่ต้องกังวลเลยนะว่ามันจะได้แบบนี้ไปนะฮะยางเส้นนี้ก็ต้องเปลี่ยนเห็นไหมทุกคน อันนี้น่าจะลงหลุมมาแล้วก็แบบกินเข้าไปด้วยกันด้วยความที่แบบว่าเขาเป็นรถ ยางไซส์เตี้ยแก้มเตี้ยเนาะ มันก็จะเขาเรียกอะไรอะดุ้งง่ายหน่อย นะฮะ นี่แม็ก เอาว่าเดี๋ยวแม็กตรงนี้เปลี่ยนให้นะครับทั้งแม็กทั้งยางเลย อาจจะเปลี่ยนสีเส้นเลยเดี๋ยวดูก่อนนะครับผม เพราะว่ายางปีค่อนข้างใหม่นะครับ เดี๋ยวดูให้อีกทีนะสี่ประตูสีขาวนะฮะคันนี้เป็นธีมแบบว่าขาวดำนะฮะมันจะมีลายเส้นแดงคาดๆมาหน่อยทุกคนนะกระจกนะมองหลังมองข้างมีไฟเลี้ยวให้นะครับเป็นสีดำเป็นโนแบ็ก คือสีพวกนี้มันจะสวยแต่ว่าค่อนข้างจะเป็นรอยง่ายเพราะฉะนั้นใครที่ใช้รถประเภทนี้นะส่วนใหญ่จะเอาไป wrap นะครับ wrap เงา wrap สี wrap พลาสติกอะเหมือนติดฟิล์มมือถือฮะ body รอบคันสเกิร์ตรอบคัน นะครับสเกิร์ตรอบคันเลยโห ลายเส้นสวยจริงคันนี้ทุกคน ดูมันมีมิติความเป็นสเกิร์ตสเกิร์ตเขามีมิติมากแบบปกติสเกิร์ตจะตรงๆใช่ไหมอันนี้ออกแนวแบบว่ามีลายเส้นโค้งออกมานะฮะไว้หุ้มกับล้อหลังหน่อย นะครับ นี่ <coughs> ล้อหลัง เจ้าของเดิมแต่งสวยนะ แต่งมาสวยเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบคันนะ นี่โห สุดยอดนะครับดูสเกิร์ตชุดหลังนี่ให้ดูเต็มๆเลย คือมองมุมไหนมันก็สวยอ่ะ ไม่สวยดิภาษาผู้ชายก็เรียกแม่งโคตรเท่เลยนะครับ ฝาโปรงหลังนี่ก็จะเป็นสติกเกอร์เหมือนกันนะ เป็นสติกเกอร์เหมือนกันนะครับ แล้วก็ นี่ครับมีท่อให้แล้วนะคันนี้เสียงท่อเพราะมากนะครับ มี liner ให้นะทุกคน จากศูนย์บริการเลยเห็นไหมว่าผมเอาป้ายรอถ่ายรูปวางไว้ตรงนี้แล้วนะคันนี้รอถ่ายรูปอยู่นะครับแต่ว่าต้องเอาแม็กไปทำก่อนนะ อาจจะต้องเปลี่ยนแม็กไม่แน่ใจในส่วนของตรงนี้ก็จะมีแก๊ปหลังครับ แก๊ปหลังแต่งน่าจะของแท้จากแบรนด์เขาเลยเพราะว่าผมไม่เคยเห็นปกติเราจะเห็นอิลสุนะครับจะใส่แก๊ปหลังมอนซ่าช็อปอากานะอะไรพวกนี้ อันนี้ไม่มีแบรนด์น่าจะเป็นจากของตัวโรงงานเขาเลยนะครับ อ่ะให้ดูฝั่งนี้บ้าง ให้ดูฝั่งนี้บ้างนะครับย้อนแสงหน่อยนะขออภัยด้วยครับผม แม็กโคตรสวย นะครับมีข้อเพื่อความสวยงามมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับตรงนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้ นี่ก็เป็นรอบคันนะครับทุกคนเดี๋ยว ต่อจากนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารนะครับ ชุดคอนโซลนะครับ ตอนนี้คือสีรอบคันไม่มีโดนนะเราดูไปพร้อมกันอยู่แล้วนะครับผมก็ดูไปเรื่อยๆถือกล้องไปก็ดูไปเรื่อยๆว่ามีสีโดนไหมตรงนี้สีไม่มีโดนนะครับไม่มีแม้แต่มาที่เรียกรอยไม้หินก็ไม่มีสภาพสีเนี่ยผมให้ 99% เลยเพราะว่าผ่านการใช้งานมาแล้วแต่ที่เห็นกันพร้อมกันเมื่อสักครู่นี่คือชุดแม็กนะครับแม็กมันดุ้งมาแล้วก็ยางมีโดนแบบว่า โดนแม็กกินเข้าไปนะฮะอันนี้ต้องเปลี่ยนเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับหรือ ยังไงดีเปลี่ยนลายไปเลยไหมอันนี้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่ผมยังไม่รู้ผมต้องทำอะไรบ้างนะแต่ที่แน่ๆคือล้อกับยางต้องเปลี่ยน แต่อยู่ที่ว่าต้องจะเปลี่ยนลายหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับไปดูข้างในกันเบาะด้านในโอ้โหถุงยังไม่แกะเลยทุกคนเห็นไหมอันนี้ใหม่จริง ตอนที่ถ่ายอยู่เนี่ยปี 2023 นะรถคันนี้จดปี 2022 มันรถปีเดียวครับทุกคนไว้ใจได้เลขไมล์นะ 5,000 กว่าเองทุกคนเห็นเลขไมล์ไหม ทุกคนเห็นเลขไมล์ตรงนี้ไหมฮะ 5,000 กว่าเอง นี่วิทยุเดิมนะฮะ แอร์ manual นะครับ แล้วก็คันนี้เป็นเกียร์ 5 speed นะฮะ แล้วก็ถ้าเอาเกียร์หลังมารวมด้วยก็จะเป็น 6 นะครับโหถุงทุกอย่างยังอยู่ฮะ ย้อนแสงหรือเปล่าเนี่ย ย้อนแสงไม่น่า ถุงยังอยู่ฮะ รถคันนี้ใหม่ครับผม คือแค่ล้างมาก็ใหม่แล้วนะครับห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องเดิม เนี่ยสภาพแบบนี้คุณเอาไปใช้ยาวๆนะครับผม ฟรีดาวน์นะครับ คันนี้ฟรีดาวน์นะฮะออกได้ทุกอาชีพ อยากได้ 4 ประตู ถ้าถามว่าเงินเดือนแค่ 9,000 ออกได้ไหม ลองทักเข้ามาฮะเงินเดือน 9,000 ผมว่าออกได้ชัวร์ๆนะแต่อาจจะต้องมีกู้ร่วมนิดนึง ถ้าทหารเงินเดือนมากกว่านี้ก็คือออกคนเดียวได้แหละ แต่อันนี้พูดถึง เงินเดือนประมาณ 9,000 อยากได้ 4 ประตูนะครับ ส่วนรายละเอียดลึกๆว่าเงินเดือน 9,000 อยากได้ 4 ประตูต้องทำอะไรบ้างต้องใช้อะไรบ้าง คุณทักเข้ามานะ เดี๋ยวผมจัดการให้ ขอบคุณครับ